สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีสินค้ามาแนะนำกันนะคะ นั่นก็คือ cleanroom wiper ค่ะ cleanroom wiper ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าอเนกประสงค์ที่สามารถเช็ดทำความสะอาดคราบสิ่งสกปรกคราบฝังแน่นได้อย่างล้ำลึกนะคะ ทนทานต่อสารเคมี ซึมซับได้เป็นอย่างดีนะคะ มีสัมผัสเนื้อผ้าที่มีความนุ่มนะคะ ทนทาน เมื่อเช็ดแล้วไม่ทิ้งคราบขนรอยขีดข่วนบนชิ้นงานนะคะ สามารถเช็ดได้ในส่วนของชิ้นงานอุตสาหกรรม หรือเช็ดทำความสะอาดทั่วไปได้เลยค่ะ เช่น อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คราบน้ำหรือคราบน้ำมัน และเครื่องจักรต่างๆ ค่ะ ซึ่งของเรานะคะจะมีด้วยกัน 2 แบบนะคะ นั่นก็คือ cleanroom wiper แบบ 100% polyester นะคะ จะเป็นห่อสีเขียวแบบนี้นะคะ และอีกหนึ่งแบบนะคะ จะเป็น cleanroom wiper แบบ 55% Cellulose บวก 45% polyester นะคะ ห่อสีฟ้าแบบนี้นะคะ ซึ่งเนื้อผ้าของทั้งสองตัวนะคะ จะมีความแตกต่างกัน
โดยห่อสีเขียวนะคะ เนื้อผ้านะคะจะมีผิวสัมผัสที่นุ่มนวลเพราะว่าเป็นส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์ 100%นะคะ ส่วนห่อสีฟ้านะคะ เนื้อผ้าจะมีความคล้ายกระดาษ เนื่องจากว่าเป็นส่วนผสมของเซลลูโลสนะคะ เป็นใยสังเคราะห์จากธรรมชาติอยู่ที่ 55% บวก 45% polyester นะคะ โดยเราจะมีจำหน่ายอยู่ด้วยกัน 4 ขนาดนะคะ นั่นก็คือขนาด4คูณ4นิ้ว6คูณ6นิ้ว9คูณ9นิ้ว และ12คูณ12 นิ้วนะคะ
ซึ่งทั้งนี้นะคะหากว่ามีข้อคำถามใดๆนะคะ เพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่ด้านล่างตรงนี้กันเลยนะคะ